มาตรา128เป็นบทบัญญัติห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานของรัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้เพื่อไม่ให้การรับทรัพย์สินดังกล่าวจากบุคคลในโอกาสต่างๆมีอิทธิพลต่อการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการขัดกันร,ระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมมาตรา128ห้ามเจ้าพนักงานของรัฐทุกตำแหน่งและผู้ที่พ้นจากการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐมาแล้วยังไม่ถึง2ปี ถ้ามรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้หมายถึงสิ่งที่มีมูลค่าได้แก่การลดราคาการรับความบันเทิงการรับบริการการรับการฝึอกอบรมหรือสิ่งอื่นใดในลักษณะเดียวกันแต่มีข้อยกเว้นเจ้าพนักง,งานของรัฐสามารถรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดได้ในกรณีดังนี้ 1. เป็นการรับที่มีกฎหมายอนุญาตให้รับได้เช่นเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเบี้ยเลี้ยงไปราชการเงินปันผลสหกรณ์ 2. เป็นการรับจากบุพการีผู้สืบสันดานหรือญาติโดยจะต้องเป็นการให้ตามประเพณีหรือตามธรรมจัญญาตามฐานะของผู้ให้ 3. เป็นการรับโดยธรรมจัญญาคือการรับจากบุคคลที่ให้การในโอกาสเทศกาลหรือวันสำคัญ รวมถึงการแสดงความยินดีการแสดงความขอบคุณการต้อนรับการแสดงความเสียใจหรือการให้ตามมารยาทที่ถือปฏิบัติกันในสังคมตามหลักเกณฑ์ดังนี้3.1เป็นการรับจากการให้แก่บุคคลทั่วไปโดยไม่จอดจงผู้รับเช่นการจับฉลาก3.2เป็นการรับจากผู้ซึ่งมีใช้ย่าที่มีราคาหรือมูลค่าในการรับจากแต่ละบุคคลแต่ละโอกาส ไม่เกิน3,000บาทหากมีการรับทรัพย์สินเกิน3,000บาทโดยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรับไว้เพื่อเป็นการรักษามไมตรีมิตรภาพหรือความสัมพันธ์อันดีจะต้องดําเนินการดังนี้ต้องแจ้งรายละเอียดตามแบบฟอร์มที่กําหนดภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับทรัพย์สินต่อผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนแล้วแต่กรณีเพื่อพิจารณา หากมีคำวินิจฉัยว่าให้ส่งคืนทรัพย์สินต้องส่งคืนโดยทันทีหรือหากไม่สามารถคืนได้ให้ส่งมอบเป็นสิทธิของหน่วยงานโดยเร็วหากมีการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา128มีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน60,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากมีข้อสงสยัยหรือข้อหารือทางกฎหมายติดต่อสอบถามได้ที่สำนักการขัดการแห่งผลประโยชน์ สำนักงานปปชโทร02 528 4800หรือสายด่วนปปช1205